มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรื่องราวดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆสำหรับประเด็นของหนุ่มกรรชัย ที่เตรียมดำเนินการฟ้องนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์ล่าสุดในรายการปูเสือรอ พี่หนุ่มได้โฟนอินมาในรายการพร้อมทั้งบอกว่า มีการพูดถึงใครบางคนพอถึงเวลาก็พูดแซะพี่มาตลอด พี่ก็เฉยมาตลอดจนสุดท้ายแล้วพี่ไม่โอเค กับการที่ไม่ยอมจบสักที สุดท้ายแล้วเขาพยายามใส่ความพี่ ข้อมูลเมื่อวานที่โพสต์ลงไป ยังไม่ได้เป็นหมายศาลเป็นเพียงแค่คำร้อง ที่ทนายร่างขึ้นมาและเตรียมนำไปยื่น หลังจากที่ศาลท่านก็พิจารณาเป็นคำฟ้องทั้งหมดที่เราบรรยายครบองค์ประกอบ มีจำเลยมีโจทก์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดศาลท่านก็จะรับไว้ และถึงขั้นไต่สวนพอเป็นไต่สวนมูลฟ้องเสร็จคดีมีมูล ก็จะเข้าชั้นสืบ และเขาต้องมายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้พี่ ไม่ดูอะไรในโซเชียลเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือการล้ำเส้น เขาจะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เพราะตัวพี่เองก็มีหลักฐานทุกอย่างเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ